在这里等他下山。
等他下山，等很久哦。
你很厉害，
蛮厉害的。
他的心
厉害。
Nasaan yung isa?
Naka-timelapse ako.
Saan? Oo.
Mainit pa, kuya.
Okay lang yan. Gusto ko dito.
Ayun, ang ganda.
Happy? Sorry, sorry, sorry.
Eh!
Sabihin mo lang.
ยิ้มยิ้มยูทูบเบอร์
อันนี้บรรยากาศอัพไปเรื่อยๆเลย
มากเลย ไป ขึ้นไปหอศิลป์นั่นละ โซ่ตัวได้ไหมยูทูบเบอร์เจ้าของนะ อย่างน้อยก็ว่าถ่ายรูปให้หน้าปกเนี่ยสิว่าเนี่ยพอดีมันเป็นรูปหน้าปกเนี่ย
ถ่ายรูปนะเพื่อน
เออเป็นรูปหน้าปกให้ เดี๋ยวเบิ่งหอศิลป์นี่ไรให้ คมสันหรือคือกันเลยนี่ก็ได้ ได้อยู่ว่าแก้ขัดได้อยู่ มันจะได้3 นาทีนึงนี่ย่างจนเบิดแล้ว
ต้นซากุระบ่เพื่อน เห็นไหม
มาแมน ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเห็นไหม เออเห็นไหม
อยากอาย
อายแห้ง อายมีแต่ขวดอายแห้ง
อู้บ่ดี
อายอีหลีเนี่ยอายมีแต่ขวดเนี่ย นี่แค่มันได้กระเป๋าเนี่ย เอาเป็นภาพหน้าปกก็ดีเนี่ย ยูทูบเบอร์
นี่บ่เพื่อน
เออเป็นศิลป์ยังวะเอากระเป๋ามาเฮ็ดเลย
โอ้
เห็นไหมกระเป๋า
กระเป๋าป่ะเนี่ย
เออ กระเป๋าเดินทางเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวยัง
นั่นบ่
เห็นไหมกระเป๋าเดินทางนี่ อ่ะ หอศิลป์ หอศิลปะยังขึ้นมาเลยงานเลยเพื่อน ขึ้นมาเปิดไฟ
เพื่อน
แกขัดได้อยู่กล้องมันดีอยู่ สภาพมันห่างกันซื่อ โอ้รูปนี่ก็จะเอาอยู่เรื่องงามเลย
งามมาไป
อืม บ่ซูมเลยซูมมา
จุ่มเขามาคนเขามาใกล้แล้วดึงเขามาเนี่ยเออ ดึงออกดึงเข้าเพื่อน
มาเห็นมากับบ่ขี้ลายจังเว้ย ปวดนะ ขวดนะมึงจะเอาปานใดซูมก็ได้ขี้ลายเด้อเพื่อนบ่แตกความนี่พุ่นน่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ไปจากไหนมา
กินข้าวไปเนาะ
ก็มาโดนเรามากินข้าวกินน้ำไป ฮะ กินข้าวกินน้ำไป แต่ก็หัว แต่ก็หัว
จะหัวเฮ็ดหยังเจ้
啊，毕竟顶下去搭彼个对，彼个
สุดยอดเลย
彼个足水，彼个
เดี๋ยวครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยความงามครับ
去到明年
จุดท่องเที่ยว
樱花园再来看。
ทางธรรมชาติของไต้หวันครับอีกทีหนึ่ง
มันจะได้หาได้ที่เพื่อน
ไว้หนึ่งอ่ะชีวะ ไว้ถุงย่างถุงเปีย
บ่เคยถ่ายโดดมานี่เสีย
哦，我看到
นาทีเดียวกูไว้โดนละ
可能你毋共卡掉。
เอาตัวนั้นไว้ยังไว้เบิ้งพระอาทิตย์ตกบ่เพื่อน
เออกองซองกองซองข้างไก่เลยฮะ หยอดเหรียญ
มาเราต้องหยอดเหรียญ
เออ
讲彼个
欲人后来个嘛无法度对。
伤细。
งามเพียดมุมนี้งามเนาะ
เอาคนที่ไปหาคนไทยให้ไปเถอะ
交
ครับผม
应该讲无，应该讲桃园的人，伊无伊桃园人住大
คนน้ำแม่นเลย
อดบ่ได้ละอดใจบ่ไหวอ่ะ เดี๋ยวให้มืดก่อนมืดจะงามเสียดาย
เตะกะตีมาที่บ่
สวัสดีครับยูทูบเบอร์
会使。
บ่รอเลยยูทูบเบอร์ใส่หน้ากากบ่ได้เรื่องเลย
สุดยอดเลย
ยูทูบเบอร์บ่สู้ความรอเลยบ่สู้หนวดรอเลย เมาหนวด สู้หนวดได้ไหมเมาหนวดไหม เมาหนวดสู้หนวดยังไงเมาหนวดโอ้ยสัญลักษณ์บ่มีเลย
คนเบิ่งสิหนี้ครับ
โอ้ยเบาหนวดบ่สู้หนวดเบิดเลย
เบิ่งวิวดี
เบาหนวดบ่สู้หนวดเบิดเลย เอาสิมุมนี่บ่
อันนั้นไม่ก็เด็ดสต็อป
หายแล้วเด้ไปเด้
ย่างไปเลยเพื่อน ย่างไปแล้ว
10 นาทีเห็นบ่
เอา10 นาทีมาละ
บ่เคยถ่ายโดนแบบนี้เที่ย
ผมเปิดเครื่องกันบัดนี้
ให้มันคำก่อนสิบ่ได้
เฮ้ยพี่กล้องพี่ เรียง ได้ไหม ไป ยอดเลี้ยงบ่เนี่ยยอดเลี้ยงมาเนี่ย
เออรอเรียนเออ
เมื่อแต่
อ๋อบ่หยอดได้เหรียญ
จะบาทละ
10 บาท บ่หยอดบ่เห็นเนี่ยเขาปิดไว้เล่นมัน เพี้ยน
对呀，对呀，对，对呀，对呀，搞不好遇到一台一模一样的，两台听都一台。
ถ้าย้อนเสียงเสียงงามเลยเพื่อน
ไม่ได้
เห็นไหม
เบิดเลยไม่ได้
แบดเบิดบ่
เบิดเลย
กูว่าแล้วกูว่าแล้วไปมาแม่ มาแม่ ถ่ายให้อยู่เพียมึงไม่ต้องห่วงได้อยู่แล้วเพื่อน
ก็อยากฆ่าอยู่ก็กั้นใจไว้อยู่
<laughs> ให้มันมืดก่อน ให้มันมืดก่อนเอาไว้แบบสำคัญ
ก็บอกสมเพียงเลย
แม่นแม่นแม่น
แบตเบิดเลยว่ะเฮ้ พี่หมอย
ฮะ
เฮ้ยแบตเบิดมันสิบ่ดีเลย
ยูทูบเบอร์กูงานเขาแล้ว บอกแล้วแบตสำรองต้องมา เบิ่งกล้องแล้วยังมัน
อยู่วางนี่
ขนาดมันได้เปิดไฟเลยเพื่อน กูถ่ายให้ก็ได้กูส่งให้ดอก
มีพี่ นั่งเลย
太美丽的，要么那你就站在那边，站在那边不要动。